สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่เข้ากลุ่มวางแนวทางนะคะเป็นกลุ่มวางแนวทางของเว็บหนึ่งสองสามเบ็ดนะคะจะวางแนวทางหวยยี่กีนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยไทยนะคะรัฐบาลไทยนะคะมีหมดเลยค่ะคนไหนที่ยังไม่เข้านะคะก็สามารถทักมาขอเข้าได้เลยนะคะที่ แอด มีเจ็ดแปดเก้าเลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มเลยค่ะ
Audio Jungle.
สวัสดีค่ะมิตรรักแฟนหวยทุกท่านค่ะวันนี้นะคะเจ๊ส้มหวยเด็ดเช่นเคยกลับมาอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะมีสูตรยี่กีนะคะหนึ่ง สอง สามเนาะเป็นสูตรนะคะรูดสิบเก้าประตูนะวันนี้จะมาฟันตัวเดียวให้เพื่อนๆได้ไปลองเล่นกันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะอ่าเป็นสูตรที่ส้มใช้นะคะวันนี้ไม่ค่อยมีเวลานะเดี๋ยวไม่ได้อธิบายสูตรนะคะใครอยากได้สูตรก็ทักไป แอด มีเจ็ดแปดเก้าเลยนะคะสูตรนี้ง่ายมากเลยค่ะทักไปได้เลยนะคะบอกว่าขอสูตรรูดสิบเก้าประตูจากเจ๊ส้มจากคลิปนี้นะคะอ่าเดี๋ยวจะให้น้องๆแอดมินส่งให้เนาะโอเคอันนี้คือส้มเทสสูตรแล้วนะคะรอบที่เท่าไหร่รอบที่ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดนะคะห้าสิบสองเออคือเทสแล้วมันเข้านะคะอ่ะเดี๋ยวจะมาคำนวณรอบที่ห้าสิบสามนะคะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเค มารอบนี้นะคะสองกับสามค่ะเลือกรูดเลือกแทงเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวรอบนี้นะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเล่นเป็นเลขอะไรดีนะเดี๋ยวคำนวณก่อนนะคะเราจะไหลสามดีไหมเอ่ยโอ้ยไหลสองพูดผิดเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะโอเคค่ะรอบนี้นะคะเรารูดเป็นสามดีกว่าเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมานะคะสาม สองมาบ่อยแล้วนะคะอันนี้เล่นตามเลขที่นานมาแล้วก็รูดนะคะโอเคกดเป็นสองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็รูดสิบเก้าประตูนะคะแทงเลขสามเลยนะคะวันนี้ขออนุญาตไปแบบเร็วๆหน่อยนะคะเพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจนะก็ทักไปขอสูตรได้ค่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวแทงตัวละสิบบาทดีไหมถ้าตัวละสิบบาทนะคะจะลงทุนไปสามร้อยแปดสิบนะแล้วสิบห้าบาทพอไหมไม่พอเออเอาตัวละสิบสี่ก็ได้เดี๋ยวเราจะลงหมดหน้าตักเลยนะคะวันนี้นะคะทุนห้าร้อยเออทุนห้าร้อยเนาะโอเคลงทุนไปห้าร้อยสามสิบสองได้อยู่นะเออโอเคถ้าได้กำไรก็จะประมาณสักเกือบหนึ่งเท่าตัวเลยนะคะอ่าโอเคเดี๋ยวกดแทงไปแล้วนะคะเดี๋ยวฝาก Facebook หน่อยนะอันนี้เป็น Facebook ส้มเองนะคะนี่ลืมบอกว่าให้เลขไปนะคะรัฐบาลไทยงวดเมื่อกี้ให้ไปศูนย์เจ็ดนะคะออกเจ็ดศูนย์ก็ก็ได้อยู่นะใครไปสลับตัวเอาก็ได้อยู่นะคะเออไปติดตามไปติดตามเฟซนะคะได้นะคะเดี๋ยวจะมีอะไรอัปเดตใหม่ๆนะคะถ้าไปขอสูตรอยู่ในเฟซก็ได้นะคะอันนี้เป็นเฟซส้มเองนะคะ ZOM SUCHADA นั่นเองนะคะฝากติดตามด้วยนะคะเฟซใหม่นะหรือว่าไปติดตามในเพจก็ได้เด้อเพื่อนๆเด้อ โอเคกลับมานะคะ เดี๋ยวเรารอผลหวยออกนะคะ เมื่อกี้แทงเลขสามไปนะ โอเคจะมาลุ้นกันว่าจะเข้าไหมนะ โอเคค่ะ รอผลหวยสักครู่จ้า โอเคค่ะ ผลหวยออกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามา refresh กันก่อนนะคะว่าเราจะได้หรือจะเสียนะคะอ่ะเดี๋ยวส้ม refresh แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ มาแล้วค่ะ โอ้โห ถูกไปนะคะ รอบนี้นะคะ บวกไปนะคะ ได้กำไรไปหกร้อยห้าสิบแปดบาทนะคะ โอเค เราถูกเป็นเลขสามนะคะอ่าเจาะสองตัวล่างแตกนะคะ ก็คือเก้าสามนะคะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะคะสำหรับรอบนี้นะคะ ตอนนี้เข้าไปแล้วนะคะสี่รอบแล้วนะ เออ จากที่ test มาเข้าไปแล้วสี่รอบนะ อ่ามารอบที่ห้าค่ะ จะเข้าไหมนะ มาเดี๋ยวเรามาแทงหวยกัน เอ้ย เรามาคำนวณอีกก่อนนะ พูดผิด เอ่อ อันนี้นะคะก็คือ มา อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอคำนวณก่อนค่ะ โอเค โอเค รอบนี้นะคะ เลขศูนย์กับเลขแปดนะ เลขศูนย์กับเลขแปดเราจะไหลเลขไหนดีเอ่ย โอเค เดี๋ยวคิดว่าเลขแปดน่าจะมาค่ะ เลขแปดมาแบบมา มาเยอะกว่านะ เพราะว่าตามตัวบนเลขหน้าก็แปดแปดนะ โอเค เราจะแทงเป็นเลขแปดแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะ ดูตามเลขไหลเป็นหลักนะคะสำหรับรอบนี้นะ มาค่ะ เดี๋ยวออกมาแทงหวยกันเลยนะคะ โอเค เลือกเป็นจับยี่กีรอบที่ห้าสิบสี่นะคะ สองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็สิบเก้าประตูค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามารูดเลขแปดกันจ้า ลงทุนรอบนี้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะใส่เป็นตัวเท่าไหร่ดี โอเค ตัวละสิบบาทดีไหมอ๋อ ถ้าตัวละสิบบาทก็จะได้กำไรไปแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ โอเค เดี๋ยวดูก่อน อาจจะเพิ่มเบ็ดนะคะ อ่าไปสามร้อยแปดสิบนั่นแหละเนาะ เล่นแบบน้อยๆนะคะ อันนี้ถ้าได้ก็กะจะถอนนะ เพราะว่าไม่ชอบแบบเล่นเยอะนะช่วงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรารอผลหวยนะ เดี๋ยวจะดูว่าได้ถอนไหมนะคะ รอสักครู่ค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆผลหวยออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา refresh กันว่าจะได้จะเสียนะคะ รอบห้าสิบสี่เด้อ มาดูกันค่ะ โอเค รอบนี้นะคะ โอ้โห แปดแปด เลขออกเป็นแปดแปดเลยนะคะ ถ้าเราแทงศูนย์ไปก็จะได้สองตัวล่างด้วยนะคะ โอ้โห เข้าทั้งสองตัวเลยนะคะ ทั้งศูนย์ทั้งแปดนะคะ รอบนี้นะคะ อ่า บวกไปนะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ได้กำไรไปนะ อันนี้คือกำไรสุทธิแล้วนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเราออกไปถอนเงินกันดิ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเช็คกันดีกว่าค่ะว่าเราถูกไปกี่รอบแล้วนะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ารอบติดนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะรูดสิบเก้าประตูนะคะโอเคเดี๋ยวออกมาหน้าหลักกันนะคะตอนนี้นะคะมีเงินในบัญชีนะคะในยูทไปนะคะ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ หกสิบเอ็ด บาทนะคะได้กำไรไปประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยนะก็ถือว่าได้อยู่นะเข้าดีอยู่นะคะสูตรนี้นะคะไปเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคลิปนี้ใครอยากได้สูตรนี้ทักไปขอได้เลยนะคะบอกว่าสูตรจากเจ๊ส้มนะคะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวจะมาลงคลิปเดี๋ยวจะมาลงสูตรใหม่นะคะใครอยากได้สูตรแบบไหนก็คอมเมนต์ในคลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวส้มจะมา คำนวณแล้วก็จะมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามันจะเข้าไหมเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตไปก่อนเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย